สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเด้อปิดเพลงกันจิเหน้ามองเหยนปะเองตัวเองเวลาเองมือนี้บาสุกสิไป,ปอ่าไปยามเล็กหน่อยหกคนเนาะที่บาสุกเคยไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางปีก่อนเดี๋ยวบาสุกสขึ้นหัวไปเนาะที่บาสุกเคยเข้าไปอ่าซอยเรือนาติกิเนาะพี่น้องรายการมือนี้เขาสิไปยามซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ fc บอกว่าให้ไปหาแน่เพื่อนว่าว่าไปหาเล็กหน่อย6คนแน่อยากเข็นมาเป็นยังไงเนาะพอดที่คมหอบปีหนึ่งแลายที่อ่าเคยเคยไปหาแล้วเนาะพี่น้องเลยกรมือนี่คิดซุ่มนาะว่าอยากไปอยากไปแต่ร้ายมือแล้วนะเดวบาซุกซื้อขนมไปฝากตัวไหนน้ำเนาะตักเล็กหน่อยขนมตะวันกับนมไป4นนีจะไปยามเนาะว่าเออเป็นจงไดเป็นจะไดพี่น้องเอ้ยไปเดินทางไปจะไปท่ายก้อนเนาะ อยางก็ยืมก้อนกินน้กัน <c oughs> อะไรเฮ้ยพี่น้องเลยเมื่อก่อนนะเออบาสุกเคยเข่าไปเนาะแบบว่าเออเขอาขุดแล้วถุกหยาขนาะดพี่น้องบาสุกก็เคยเข่าไปซอยซอยเรือเนาะแต่ว่าสาเหตุที่ว่าเบิบบร์ดไปเฮงกระยอนว่าอ่าจะว่าจังไหนเนาะพี่น้องก็เปิดซอยได้ทำซอยเนาะตะกี้เนาะการซอยคอนเ้าต้องแบบว่าอันนี้เนาะพี่น้องให้เบ็ดแต่อย่าให้ปลาเอ้ย S <S เออถือไล้เนาะให้เบสแต่จะให้ปลาขันเท้าให้ปลานะี่ยเขาจะกินเบิดบาทเดียวเนาะท่าฮะเขาให้เบสเขาจะหากินเองได้เนาะหมายความว่า,มาเขาขันเท้าให้เงินให้ท่องนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ใส่เบิดเนาะพี่น้องขันให้วิธีเงินหาเงินหาท่องขขเอขาเข,ขาจะก็จะอขาดจัดก็จะหาเงินได้เองปะกระปุกกระเบ,บนว้าวทางยากอีรีพี่น้องเอเ้ยเดี๋ยววัาสุกร์ที่เป็นไยบรรยากาศธรรมศาสตร์ไทย คับส้มเ้อพี่น้อ the งดอกไม้ของมือน <able> ี <ming> ้ค <satisfy> ืออยากไปเบิ่งธรรมศาสตร์เวเบิร์กนะเนาะโควันซาลาอยู่โคตระแบนีเนาะโอ้ยยจกระหายอีต้ออใจไปเ่อไปมดีคหนหอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอยโอ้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 ยโ พี um ่น้องเอ้ยลุยเป็นลุยเป็นตุ๊กแล้วไม่ใหม่เนาะมีกับเป็นทางบ้านแก่งโคดเด้อโอ้ะทับโทรศัพท์ดีๆก่อนทางบ้านแก่งโคดเนาะมึงคงเสีโดนแขวงสลับบ้านสถานเป็นหวานสะโอพี่น้องยังเคยมาเรื่อยๆหรอเาเที่ยวบ่อยเนาะเที่ยวตลอดเดียวนี่ฮะถ้าหนึ่งเที่ยวเขาหนึ่งเที่ยว มันกินเวลาไปเป็นทสายสมุนน้องก็จานเสี่หอดบ้านเราฮะเราต้องโขกไปทางนั้นไปทางนั้นคุเห็นสภาพตัวเองก่อนช้าบอกปีนเขาจะขี่เบิ้งเสียบเดยียวนั่นที่นี่อาจารย์บอกว่าสักต่วใหญ่น้อยตอนนี้ฮาก็มาแวะเติมน้ำมันน้อพี่น้องอยู่ที่ปัากไปใช้สิพันธ์นั่นแหละใช้เท่าก็ใช้ เป็นผลวิวทางลังเนาะปั๊มน้ำมันน้องงานขนาดพี่น้องเลยสาวเติมน้ำมันให้เซลในที่ฮะเซลเช้าเซลเช้นี่ที่สุขจะก็ได้ไปได้ที่องน้ำหัวนี่ที่เซลสอเซลสาวอีกเอาเงินก็ไปใส่ว่ะเดี๋ยวด้วย เอตังเอาสิงยี่สิบบาทยี่สิบพันสองหมื่นกีบไปมนสงก้โกตอนนี้เราก็มาหอดบานแล้วเนาะแต่ว่าน่าจะขึ้นไปเทียงเนาะงด้านขึ้นหสิงเลยไตอนี้ล้รถกลับตก ตอนนะขักบรรยากาศอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบาสุขึ้นไปชุสๆเดี๋ยวจจถไทยอยู่ทางบ้านให้บิเนาบ่ิห้ามสำไดานี่คือคอยบ้านคําบอสเนาะฮะป้าเขาเขาเาม่อหลุออกแล้เนาะฮะเป็นบอพวอเม่พีเนาะงนม่มไป แน่นเถอมันจะไปหาเราอยู่น,นะน้องพี่นออ้องก็มาขน่าจะอยู่หน้า่ะยามนี้พลอยยามเบียดยามงัดเนานนะบ้าค่ะเตะกี้มันเป็นห้องเลยพี่นอ้องในนี่ฮะจ้ามือขึไปหาหอยไปเบิ่งคลิปเก่าเลยพี่นอ้องมันบ่มีนะมึงมุ้ยบ่ว่าเบิ้งข้าวขาอย่างไรกันนกับหม่องมันมีตะกี้นเป็นห้องน,น้อยๆอเยนาะพี่นอ้องภ้าวันนี้เขาเจาะอันนี้ ย่างหมื่นเนาะฝนตกห,หละอยูว่วะเขาจะเอารถมาหลุดด้วยตะเกียม,มันสปาังลทมเท่านี่อีกเนาะมันบอกมีห้องหนามหันที่เจา้ามันลงตามทางเลยดีรถ่นกันปลาเจ้า ปวดเป็ดขาเสียดายแต่มันน za nah like or bueno> ุ้ยห้องนาวเนาะมันลงตามนี้เลยเนาะมันเสาะจะมาถึงสุดขั้นรถเลยต้องฝืนมาเทิร์นนะพี่น้องถ้ามันกะดีไข่ก็อยู่ลุ่มเนาะเพราะว่าดินแกนเป็นดินแดง

và cũng nhìn định cái <laughs> đèn xưa khốt, Rồi, họt khốt đi về rồi từ

แกงกินเฟ้นไอลินไปใส่ดูใช่แกงกินเท้ยมานี่น่าทากใสือะไรเพิ่มละก็ปีดห้องนี้นะบ<ำ>ออ๋อนั่งยังคือนองซื้อยังไง ซื้อดำคันเด็กดีนำซื้อไหมนายที่ฮะจะซื้อยังก่อนซื้อควเป็นลืมไปแด่แรกคู่หน่อยนี่ซื้อไงเกาะทำก่อนท้องดำท้องขาวสองสี่ง่ายสองคนเนาะเจ๋เลยจะเอาขนมมาปาดเอาวะเไปนี่ยเดี๋ยว เป็นอะไรตรงมึงเปื่อยเมึงนี่คือแบบนี้อ้าวออกมาสีมัออกไาสีมันเป็นดีเหมือนแทใช่ผู้น่อยชุดเลยน่อยน้อเนี่อะไวะไดีได้สบายดีวาเดี๋ยวอ้าูให้กนได้ไอ้บินปกี่ครมาหาเราเนาะพี่น้องตอนอ่านายจะครบหนึ่งปีเดี๋ยะ bắt mặt bị tập bị cài, đẹp, à đẹp. Đẹp. À, phu đẹp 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 phải không? say, Thật bạn. Có đột đến mạn đấy không? Nằm xuống nó. là bóc cả, Bàn đấy. Bàn nào ต้มมันดีไงว่ามองไปเขาเี้ยอะไรมาฝากน้ซี่อสมันมากกนั้นั้นโอ้ยบัเป็นยังน้ำซีรอ

แม่เนี่ยเพระมันเป็นแนวหากินเขาเนาะนี่คน่ยต่ปหัือะครเพะเรียนรู้ที่นี่เลยอาชีพคอยลาลาดรไทยีลยวก็เน้ดหน่อย่นี่นี่ใซุปคบรานันเขาีเบียร์โซเซมีโอ้ยมันบั้นไม่นว่าชบเวไดกินเยอะเข้าเวิ่ว่ไปับ้นเนี่ยนี่เนี่ยแต่ว่าห้าคน ยันังเอาฮ้ยยงนั okay. ่ไล่แลยนี like ่บอสกิไเจ้าเองบอเก็บเงบอได้แลบินบินโดนถึงบ่งน่นเดดย่ดุมบ่ที่ทองเขียวเต็มเอ๋อแค่นั้นแต่ีดก็ได้ได้ที่หมู่บ้านบดทีบ่แดงนี่ฝนมันนั่นนี่เนาะ บ้านไหนสบายไคล็อกได้มีโดดได้เนาะมันกระกะของสามั้นนั่นแหละวานแนวฮะแนวฮะกินนะไทยน้าไทยสวนมันผูกมันจำไม่เคยกินมันรวงนันมันมากถือสองมะขอนเนาะ ชื sociedad, ını, so <S S evet. ่อมนเหรอมาบรงหารมาสอบมาเขาะกัยามนี้นะมังันนี้พ่อเขาบอกเขาะไนเดี๋ยเป็นนู่นนะทากันนอนหน้าเนาะไอ้กลัวว่ะ มีแต่มอทาบอม้อนอนบ้านเขาเห็นอันนี้ะว่าม่องกกเน่านอนะการไปอยู่รักก็ดีขึ้นเนาะเดียวนี้น่าพี่น้อเอย ตกี้มาแล้เรา่มีอียงมีลูคคนนอนตำบาสุกมาีมีเอฟซีใสยเรือแล้วนนตะกี้เนาะเมื่อก่อนพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เออก็ได้อ่าด้อยู่ด้กินซบุคคนธรรมดาเราได้เนาะพี่นอยไปมี้ายมีใไหนาเห็ดห้เห็ดหน้า

ตัวยิ่งข่าวดาว่ะตัวนี่จะได้นกินซ้อที่ซ้ำที่ที่ร้านนี่เป็นเพื่อนได้ยังจักโมกหรอสองโมกในนั้นถ้าจ้กินเขาเผ็ดง่ายเนาะไม่จะสามมั่นเป็นบเก่าด้วยดวยเบียร์ที่เม่ได้ ไแกงนะไหมปีนี้อเออไรกูงเกามันนั่งไงถึงงามกเก่านี่ยแล้วเนาะพออะไรไทยเนาะมีตัไทยไทยแต่ว่านากนก็เาเ้าบนมนโอ้ยเือลูนะอเื ิดยาเนี่ยพี่ดอกยาเนอยู่ไปจด้ยเขาเลยท่านี่จ้าวัดข่าถนสิเอาเขา่าก็ต้องซื้อนอกยังสับพูว่าตอนนี้พูดคาหน้าอายเราเห็ดอายเห็ดหน้าต็งนี่นาะแล้วไปเห็ดหน้าดู ถูก tạo เพื่อการจักขวม เทียนมอหนึ่งครับวะย่างไปบ่ด้วยสื่อดาทีสใช่ไมสื่อดทีได้แล้วท่นนี่่าอด้วส่อดทีอะ กายมันเหียนัเนยมอนั้นมันเหียงเก่งตั้งใจเหี่ยาคนเหี่ยฮะอ๋อวันภาษาไทยเป็นซื้อวยัง่ผู้นั้นดสิ

กูปีเห็นเมเอาผพิงมาหยามดคยามได้เขาเอาผงดน่งกันเถอะนั่งเงี้ยขอดีเข้ามาข้างในแลแต่เ็ดเปียอนโมเดลโอ่หมน่อยู่นนี้ได้ยินเสียงเพ็ดอย่แล้วเนาะ

มีเดียวหัวไกงานยาไปอยู่ไปแง่ไหนว่าหัวมันมีเยากอยากกินแกงหัวมาสั่งกะมีแมงดาเห็นไหมเออแมงดานีแมงดานครับนี่ว่อยู่นี่นี่งดา่ตอนเราเปน่ืเอาไปตำเตี่ยวคอหมักไงหมักไ่หมััมดางแงมงดาเป็นคอหกไงหมดเลยละ มันอยู่จังไนวะเอามันไปละเดีเขาสื่อแพงขนาดเลยฮะั่ันนี้ลูตอนเป็นเงามันอยู่จังไนวะเอาไปลาไปลาเาเงนกลางน้องดว่าอันี่ม่กี้ม้นเอมืกีคู่นเมื่อกี้ยืมนึกเอมื่อกี้จับใหม่ง่

เอกด้เนาะไปมันเขอกยไนแน่ดาตัวใหญ่เหรอ่แล้วมีไข่อยู่นไข่ต้มโถงเขาเอาไปคายแทงเลยเป็นของหัวไหนแทนนั้นเป็นของงานเพื่อกุมิยัยาสู แกมหาข่อยตัวยกตัวโบดูแปดตัวสองตัวสิบแปดสิบสองตัวสิบแดว้อเยอะเนี่ยาขายตัวละสี่หาพันูเดียวบเออทีานมา่งก็เาก็ใ้โบขาวดีได้ใบจะเดเจ้ามมาแม่งลากินโบ ข้าเจ้าบ่ค่อยอะไกินนี่นะครับหากขาจะถอยุายดีจไม่เห็นาคนก็บ่มักว่ามันคิวอันุส่าทมานืะแกไรบ่ต้ังพูดถมันจะติดิวเ่อดก็ตามปึ้งแต่บาซบิเนี่ยบางคนยังมักงมนก็บ่มากอะไรกว่าบาบิแบบ่มกม่าบิแก้ววาซบิจะมันติดเมอใโอ้เยยยย แมงบหรอเออเาเลยว่าเขาเลยกินเธอเดียวเนาแมงเหอเออเห็นไหมเออมาซาบีเออสุดยอดอยากให้ตัวเขากินนะตัวเขาเอาไปจับสดยอดอตัวเขาไปจับแก้วมาสุดยอดเอ้าไปไปเลยพี่หน้องเลยมันยกาศดับสรบรรยากาศกันเนาะเนาะตัวนี้เป็นหน้าเราเนาะแต่ว่าเราหายอายเราเห็ด มัดครบตากเขากบดัดสันขาดเห็นขฝ้าวบื่อนพี่น้องเงี้ยน้อยๆถ่ายน้องตอนน่ะตอนเฮ็ดอันนะว่าทุกกินอี่มะเดยวมาหน่อยนะตื่นแล้วแต่ผู้หญิงเด้อพี่น้องนี่ดูคนแปลว่าไปอยู่น้ำพางจะคนหนึ่งไปวะใกล้สิบไปท้องดำไปวะท้องดำ นี่ท้างดำท้างดำข้ามเกาะข้ามหลาเาเป็นบัวข้ามเป็นทางข้ามหลาเป็นข้ามหาบัวขาม้งดำข้ามเกาะอําอเพาะอาพะขาลามามากตะกี้ยังในน้อยอยู่พี่นนางไปเบิ่งดูเด้อข้ามเกาะอําพาะอ้าพอยไอ้กุไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะว่ายังหน่อยสมัยเนาะมอนะฮะมออยู่น้ำแหนะข้า้องด คำกอดำเกาะพอาท้าวาวร่าไอ้กุงูทาวว่นมาอยู่น้อยบัครามนมคกอดำพอดนี่ติดสลับหัวเป็นหัวจืดอดอตามยังสีแบบมาสุนนางกับบุจืออกเลี่ยนกันแล้ว ชื่อแล้วาชื่อแล้วสื่อขอยคนเดียวเนาะสื่อพวกคนย่หหลายคนนีบัวครับบัวทองลำตัวนี้ตัวนี้วัดวัดตัวนี้ผู้นี้กัว่าผู้นี้แน่นอนครับวำลาคำลาบัวขำโอ้ง่เบ่อืดด้ดแล้วแลงาคุณทั่วเนอะขำลา ทาบอนก่อนทาบ่อนหน้าคำลาบัวค่ำท้องดำท้องดำค่กอดอำพอสายสมอนโนบะเม่นวันตวนี้พุทธสอนสิงค์อนนอนหน้าถ้ามันกินข่าวซะเพื่อนเพื่อนนายสิงนอม่นะพี่น้องเนาะตอนนี้อ่ามาซุกแกอยู่ในนี้ อ่าชีวิตการไปอยู่แล้วก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะตาม FC บอกว่าเอาไปทายให้เบิ่งแน่แตะกี้เพิ่นเหม็นตะเฮงเลยเนาะแต่ว่าประสุขบอกคอยมีเวลาแล้วก็มีเหตุผลในหลายอย่างเนาะที่แบบว่าบ่ได้มาเยี่ยมมายามกันมื้อนี้ก็มาบ่ได้บ,บอกบ่ายัางหรอกตั้งใจว่ามาเลยเนาะพี่น้องตั้งใวมาเบิ่งเพราะว่าก็สิมายามนี้เพราะว่าเราอยู่หน้าอันหะลัพี่น้องได้เหตุผลเหตุงานเฮามาเฮาต้องเจอเราแ,แน่นอน100%หั่นน่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกําลังใจบาสุกแนเดอร์จังหน่อยบาสุกจะไปหาหนุ่อใหม่กับเด็กๆเนาะทีพาไปหาหน่อใหม่พี่น้องเลยเด้พาพวกนี้นั่ไปนั่เนาะสี่คนบังมากบางตีกายเห็นบาสุกมากกับบอบบี้สองคนเนาะพี่น้องมากกับบอบบี้ขี่รถอ่าซูมเมอเอ็กบาสุกมากไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เนาะพี่น้องจุดเริ่มต้นก่อนจะมาเจออันนี้เนาะก็ตั้งใจว่าเออมันไหนกำหนดครบหนึ่งปีแล้วมั้ง หังแต่บาสุกกับเชีลิงมาถิ่มเดอร์ขันบาสุกดูดูนะดูไปหาคลีบอยู่ดุมๆฮะเพราะว่าคลีบมันเป็นหนึ่งปีที่ผ่านมามันเป็นคลิปลายลีมือละคลิปซองคลิปเนาะลงมันก็บเป็นทลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเอาข้าวสารกับผากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบาสุกิเดอเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบาย